สบายดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมเหล่านั้นนาะนกตกปลาทุกคนนะยินด,ดีต้นอนรับาสาสนส่งบอสไซสแนลอีเช่นเกา่าเส้นเคยเนาะมานี้ก็พาทุกคนมาออกไม้ตกปลาเนาะมานี้มาลินปลาขอปลาสูตรเนะาะเดี๋ยวจะมาลองใส่นอนยางเนาะกับไม้นี่ไม้เกา่าไม้เดิมเนาะไม้เคมบักเนาะไม้บอส่มาประจำเนาะช่วงหนึ่งน้ำขึ้นเนาะตอนนี้น้ำบกแหละกะขามมาได้เนาะมาตีได้เอามาลุ้นมาชมมาเสียน้ำกันเนะาะว่าบอใส่ซซิมีผลงานบแบบเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเนาะท่านผู้ชม สูตรโคตรหลายเลยนะที่สุเพาสูตรขึ้นหลายแห้งมันเดี๋ยวตีปลาคอเงียบเลยสิไปหาเช็คปลาสูตรเนาะ โอ้ยของเรียบร้อยท่านผู้ชมอยู่อยโยปะอยู่ยยยอยู่ของวะ,ะคิดว่าโดนนะนี่ท่านคิดว่าหลุดไปแล้วเนาะกัดแล้วกัดนี่นี่นะท่านผู้ชมแต้มแรงแห่งมันมาแล้วเนาะกัดสิงกิ่งสิวอ้าวเนาะคิดว่าหลุดเนาะกัดแล้วกดลงผุ่มเลย ปลาสูตรเต็มเลยแห้งมันเดี t t ๋ยวเราใส่คอเก็บปลาหาติกันต่อนะแกล่อมี ไม่มีมามาขอโทษมาโดนจับมันขัดมลยเจียวเลยนี่นี่ท่านผู้ชมแต่งต่อมานีใส่สวยๆนะนี่โอ้โหกัดมุมเดิมแล้วเนาะโดดกัดเลยโหดๆเอาสองแต้มแล้วมันๆเดี๋ยวเรใส่คอเก็บปลาฮะที่กิจต่อ ดนตีแบบใจเย็นใจเย็นก็นยนยนอยู่ในชุดนี้ลยป่าสนตูนอื้มอ,อื้มโอ้โหเรเปล่าออก็ขึ้นมาเดี๋ยวหลุด นี่นี่ท่านผู้ชมแตงทีสามมาแล้วนะ <ยา S 1> เ,เวนาะใส่ขนาดเดียวกันแล้วเนาะนะาานะสามแตงแล้วนะเราใส่ขอเก็บปลาหาที่กันต่อ สนเด็กตึงๆนะฮะหลุดเดี๋ยวถอดยกเลยโอ้โหไส้ใหญ่นี่แต้มที่สี่มาแล้วนะใส่ใหญ่แนละตัวนี้นะโอ้โหใส่สวยๆนะลุ่นฝนะ่ามือมาเนี่ยเอ้ามานันมเดี๋ยวไปใส่ขอเก็บปลาฮาที่กันต่อเนาะ